สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรยกย้ายของดวงดาวค่ะ ครั้งนี้เป็นดาวพระอาทิตย์นะคะ ซึ่งดาวพระอาทิตย์นั้นถือว่าเป็นดาวที่มีพลังมาก เป็นดาวแห่งแสงสว่าง เป็นเจ้าของจักรราศีเลยก็ว่าได้ค่ะดาวพระอาทิตย์จะทำการโคจรยกย้ายในวันที่ 15 มิถุนายน ไปจนถึงวันที่ 17 กรกฎาคม ปี 2566 นะคะ การโคจรยกย้ายของดาวพระอาทิตย์ในครั้งนี้ โดยภาพรวมถือว่าให้ผลในเชิงบวกค่ะ เพราะดาวพระอาทิตย์ได้ตำแหน่งที่ดีอย่างราชาโชคนั่นเอง เรามาพิจารณากันเลยค่ะว่าแต่ละ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกค่ะชาวพิจิกท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีพิจิก ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีพิจิกนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 15 ธันวาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก ว่าในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์ทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะดาวพระอาทิตย์นั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ ดาวเจ้าเรือนการงานของคุณค่ะ ในวันที่ 15 มิถุนายน ปี 2566 ไปจนถึงวันที่ 17 กรกฎาคม ปี 2566 ดาวพระอาทิตย์ดวงนี้ได้ทำการโคจรยกย้ายออกจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีมิถุน นั่นก็คือมาอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตาค่ะการมาของดาวพระอาทิตย์ในครั้งนี้ได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งนะคะ นั่นก็คือเป็นราชาโชค เพราะฉะนั้นสมัยมองว่าดาวพระอาทิตย์ดาวการงาน แม้จะโคจรมาอยู่ในเรือนเสีย แต่ได้ตำแหน่งที่ดี ก็ย่อมมีมุมที่ดีเกิดขึ้น มีความเข้มแข็งเกิดขึ้น มรณะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงค่ะ มรณะหมายถึงการโยกย้าย มรณะหมายถึงการเปลี่ยนจากสถานะหนึ่งไปสู่อีกสถานะหนึ่ง หรือเปลี่ยนจากสถานที่หนึ่งไปสู่อีกสถานที่หนึ่งชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ คุณมีเกณฑ์นะคะที่จะได้เปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงาน เป็นการผ่าตัดองค์กรผ่าตัดหน่วยงานหรือผ่าตัดร้านของคุณ ผ่าตัดยังไงอะไรที่ไม่จำเป็นคุณจะโละมันออกไป แผนกไหนส่วนไหนที่ไม่มีความจำเป็นก็ควบรวมกันหรือยุบแผนกนั้นทิ้งเสียมันจะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายหรือลดต้นทุนอะไรบางอย่างของชาวลัคนาราศีพิจิกได้เนี่ยค่ะก็จะเป็นลักษณะนี้ชาวลัคนาราศีพิจิกจะมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องของการงานค่ะแต่จะเปลี่ยนแปลงไปในด้านที่ดีหรือในด้านที่แย่อันนี้สมัยขอบอกตามตรงนะคะว่ามันก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาของแต่ละคนแต่ถามว่าแย่เนี่ยแย่หนักไหมมันไม่ได้แย่หนักค่ะมันไม่ได้ถึงขั้นว่าคุณจะต้องตกงานหรืออะไรนะแต่มันก็อาจจะมีเกณฑ์ที่คุณจะต้องเปลี่ยนงานไปทำอีกอย่างนึงเปลี่ยนสายงานหรือว่าย้ายแผนกย้ายตำแหน่งหรือไปทำในสิ่งที่คุณไม่ถนัดไปทำในสิ่งที่มันท้าทายแต่ถามว่าทำในสิ่งที่ไม่ถนัดและท้าทายแล้วสำเร็จไหมมีโอกาสสำเร็จสูงและมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จสูงเพราะดาวได้ตำแหน่งราชาโชคดาวพระอาทิตย์เป็นดาวแห่งแสงสว่างค่ะดาวพระอาทิตย์เป็นดาวแห่งพลังงานดาวแห่งชื่อเสียงดาวแห่งความโดดเด่นเมื่อมาอยู่ในเรือนมรณะแบบนี้นะคะงานใดที่เกี่ยวข้องกับการทำลายอย่างเช่นงานรื้ออาคารนะคะงานก่อสร้างนะคะหรืองานรีโนเวทเปลี่ยนจากรูปแบบเก่าเป็นรูปแบบใหม่นะแบบเนี้ยค่ะงานลักษณะเนี้ยจะมีมุมที่ดีงานแก้ปัญหางานช่างงานซ่อมทุกรูปแบบหรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับความเป็นความตายอย่างเช่นร้านขายยาคลินิกโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะมีเกณฑ์รุ่งเรืองขึ้นธุรกิจโลงศพอย่างเงี้ยค่ะหรือร้านสังฆภัณฑ์ก็ตามแต่มันก็จะมีความคึกคักเกิดขึ้นนั่นเองสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกเพราะฉะนั้นพยายามจับเอาจุดเด่นของดวงดาวมาปรับใช้สิ่งที่ชาวลัคนาราศีพิจิกจะได้รับในด้านดีๆอีกประการหนึ่งคือเรื่องของมรดกเพราะมรณะหมายถึงของเก่าของตกทอดหรือมรดกนั่นเองดาวพระอาทิตย์มาอยู่ในเรือนมรณะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับอะไรบางอย่างจากคนในครอบครัวจากพ่อแม่จากเครือญาติอาจจะได้เป็นมรดกอาจจะได้เป็นเงินประกันหรือได้เงินเก่าเงินค้างคาที่คุณเคยทำเรื่องแล้วแต่ยังไม่ได้รับการอนุมัติสักทีก็จะได้รับการอนุมัติในระยะนี้นั่นเองนะคะส่วนสิ่งที่ชาวลัคนาราศีพิจิกจะต้องพึงระมัดระวังนั่นก็คืออย่าพยายามทำอะไรที่เสี่ยงเสี่ยงงานใดที่มันเสี่ยงสีเทางานใดที่เสี่ยงผิดกฎหมายอันนี้ควรหลีกเลี่ยงค่ะไม่อย่างนั้นมันจะมีเกณฑ์ผิดพลาดแล้วก็มีปัญหาใหญ่ตามมาขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกฟังมากกว่าพูดใช้สติมากกว่าอารมณ์นะคะก็มีเกณฑ์ที่จะแก้ปัญหาเรื่องราวต่างๆไปได้ชาวลัคนาราศีพิจิกต้องระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งกับผู้คนไม่ว่าจะเป็นคนในที่ทำงานเพื่อนร่วมงานหรือลูกค้าชาวลัคนาราศีพิจิกคะต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพด้วยเพราะดาวพระอาทิตย์ที่มาอยู่ในเรือนมรณะนี้ก็มีเกณฑ์นะคะที่คุณอาจจะมีปัญหาในด้านสายตามีปัญหาในเรื่องระบบเลือดหรือความดันนะคะแต่ว่าอันนี้ต้องวงเล็บสักนิดหนึ่งงานใดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพอย่างเช่นคุณทำงานในโรงพยาบาลคุณเป็นแพทย์คุณเป็นพยาบาลหรืองานใดที่เกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลสื่อออนไลน์งานต่างประเทศอันนี้กลับกลายเป็นว่าจะมีมุมที่ดีนะคะเพราะมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคำว่ามรณะนั่นเอง ชาวลัคนาราศีพิจิกคะต้องระมัดระวังการมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะดาวพระอาทิตย์เป็นดาวของผู้หลักผู้ใหญ่โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่เพศชายนะจะคุยหรือว่าจะเข้าหาจะไปปรึกษาก็ให้เพิ่มความอ่อนน้อมถ่อมตนอย่าเข้าไปแบบคนที่มีอีโก้สูงให้เข้าไปแบบอ่อนน้อมถ่อมตนแบบนี้ก็จะดีกว่าค่ะชาวลัคนาราศีพิจิกคะในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์มาอยู่ในเรือนมรณะนี้ได้ตำแหน่งที่ดีเป็นราชาโชคเพราะฉะนั้นเรื่องของโชคเรื่องของความสำเร็จเกี่ยวกับด้านการงานเกิดขึ้นกับตัวคุณอย่างแน่นอนเพียงแต่ว่าต้องพยายามจับจังหวะต้องพยายามคว้าโอกาสต้องพยายามพลิกวิกฤตให้กลายเป็นช่องทางแสงสว่างให้ได้เท่านั้นเองค่ะชาวพิจิกท่านใดที่มีโอกาสก็อยากจะแนะนำให้หมั่นทำบุญทำทานนะคะโดยเฉพาะการทำบุญเสริมดาวพระอาทิตย์ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวของแสงสว่างเพราะฉะนั้นการทำบุญอย่างเช่นถวายเทียนถวายหลอดไฟการเติมน้ำมันตะเกียงแบบนี้ก็จะเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับตัวคุณได้และดาวพระอาทิตย์มาอยู่ในเรือนของมรณะคือความเป็นความตายแบบนี้อยากจะแนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับศพไร้ญาติทำบุญถวายโลงศพทำบุญเกี่ยวกับสังฆทานยานะคะหรือว่าอาจจะเป็นลักษณะของการทำบุญกับโรงพยาบาลนะคะมูลนิธิที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีเกณฑ์ช่วยได้เช่นเดียวกันค่ะเมื่อดาวพระอาทิตย์เข้มแข็งตัวคุณก็มีพลังมากยิ่งขึ้นนะคะก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวพิจิกทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ